คอยนั่งมอง
มันเป็นช่อง skill ไงพี่ต้องแยกจากกันตอนนี้ปัญหาก็คือช่องนิสัย เวลาเราฝึกหมาเด็กอ่ะเราต้องสอนควบคู่กันไป แล้วจ้องหาเรื่องนะเอานี่เงานี่ นะเห็นนะเห็นนะครับผมครูเอก PetOasis ครับวันนี้เราจะไปสอนน้องปอมกับเจ้าของนะครับ
เตือน ครูเอกมีใบรับรองจากคาเรน เพเยอร์
มันมีแต่ช่องความสามารถอ่ะคือสั่งและทำพยายามเกินเนี่ย หมาเฉลยหมดเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรนั่งกันตรงเนี้ยนี่คือถิ่นของฉันทุกคนอาศัยที่ฉันอยู่
แล้วเอาเขาไปขังในกรงนี้จะไม่ทำให้เขาดุขึ้น
ไม่ครับคือเราจะให้เขากินข้าวกินน้ำในกรงเลยพี่ให้เขารู้ว่า safe zone ของเขาจริงๆมีที่แค่นั้น แต่พี่อยากเล่นกับเขาอ่ะพี่ก็เรียกแบบตะแกที่ผมเปิดอ่ะลาเต้ออก ให้เขาเกิดอาการง้อคนทุกวันก็จำเป็นต้องง้อคน7คนในบ้านนะครับอย่างน้อยทำที่ทางเดียวกันเนี่ย ลาเต้ก็รู้ว่าการง้อคนคืออะไรรับความผิดหวังจากคนคืออะไรถ้าเขาจะเอาอ่ะขัดใจอ่ะเขาโกรธมากนะผมไม่ให้เขาล็อก
อืม
ใช่ไหมล็อกแล้วกระเป๋าดันมันยิ่งเข้าใกล้ไม่ได้มันยิ่งโมโหหนักขึ้น แล้วก็กัดติดด้วยนะกระเป๋าอ่ะผมจะตกใจเลยมันกัดกระเป๋าติดอ่ะความล็อกมันคือหมากัดแล้วต้องปล่อยแต่อีเนี้ย
อืม อืม
กัดสายเป้ แต่ก็ตามที่บรรยากาศมัน safe อ่ะมันจะปรับตัวได้ไว นี่ไปห่างที่ลงคือคิด เห็นไหมวิต่อวินะไป
แต่ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะตัวนี้
ผมว่าที่คุณพ่อไม่ค่อยน่าไว้ใจเพราะคุณพ่อหลอนไปแล้วไง
มันได้แป๊บเดียว
หลอนไปหมดแล้วแบบเหมือนจะยอมแต่พอจะฉันจะทำอะไรแกบ้างแกงับอีกแล้ว
อืม
ใช่
แต่คุณแม่ก็ไม่เห็นกลัวเลยไม่เห็นระวังตัวเลย
เหมือนแบบพีชีพกันหมดแล้วค่ะโดนก็โดน
การกระทำที่ดีให้ราคาแล้วเต้ก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ยไอ้คำนี้มันมาตอนที่ฉันทำอะไรอยู่
อืม
สุภาพแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันแต่ผมเชื่อว่าสุภาพเรามีมาตรฐานเดียวกัน เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแรกผมไม่ได้สั่งเขาหมอบด้วยแต่ผมรู้สึกว่าการมองผมแล้วไม่มีเสียงขู่ไม่มีเสียงคำรามแบบนี้จะได้ความสนใจกับผมพี่ดูหูอาจสังเกตหูก็ได้หูเริ่มมาละ
อืม
เริ่มถ้ามีเสียงนี้ธรรมดาเห่าไหม
เอา
เอา
ถ้ามันเคยเห่าแต่เขาไม่เห่าครับพี่ต้องรีบชมเหมือนกันแล้วเต้เก่งมากเป็นผมไม่ดุผมจะให้เขารู้สึกเฟลไปเองใช่และเหตุการณ์เดียวกันมันจะมี2เวอร์ชันไงครับมีชมกับไม่สนใจ
เงียบ อืม อืม
ถ้าเขาเห่าแล้วเขาหยุดห้ามชมห้ามคุยด้วยครับ
อืม
เวลาเขาเจออะไรปุ๊บเนี่ยความเคยชินจะมาฮึบเพราะว่าไงถ้าพี่เห็นว่าเฮ้ยรอบนี้ไม่เห่าพี่ก็ต้องชมแล้วเต้เก่งมาก
คนเดียวเป็นทั้งรูปแล้วก็พูดเองได้ใช่ไหม
ได้ครับผมจะทำงี้เขาตกใจหนึ่งทีถ้าเขาไม่เห่าไม่คำรามผม เงียบเงียบ ที่ถูก
ให้ชม
ชม
ลาเต้เก่งมาก
ลาเต้เก่งมาก
ห่างชี้ลงคือคิด เพราะว่าถ้าเป็นหมาหัวอ่อนอ่ะพอพี่พูดเรียกชื่อเขาแล้วพี่ดุอ่ะมันจะต้องหยุดต่อให้มันไม่เข้าใจเห่าทุกครั้งแต่อย่างน้อยมันต้องหยุดมันไม่หยุดเห่าหนักขึ้นหันมาหาเราอีกต่างหากเหมือนโกรธเราอีกหรือเขาเข้าใจว่าเอ้ยลูกน้องช่วยฉันเห่าแล้ว น้องเขาเวลาเดินเนี่ยสมมติจะเป็นเป้าอันดับหนึ่งถูกไหมผมอยากให้น้องเขานะครับเดิน
อ่า
เดิน
ไปเดินหลบไปในนี้และเดินกลับมาที่เดิม
เดิน อืม
ถ้าลาเต้ไม่มีอาการแกล้งน้องเขาเรียกชื่อแล้วชมกลับมาลูกแล้วก็นั่งที่เดิมลาเต้เห็นไหม ช้าๆเดินช้าๆเขาคิดอยู่ไปหางที่ลงคือคิด โอเค นั่งเลยนั่งเลยลูกนั่งเลยใครก็ได้ชมหนึ่งคน
ลาเต้เก่งมาก
ถูกตอนที่เดินไปหาน้องเขาว่าหางมันลงอยู่
อืม
มันคิดนึกออกไหม
ธรรมดาวิ่งใส่เหรอ
อย่างนะ ไม่ก็นี่
ทุกวันนี้เวลาน้องเขาเดินผ่านเดินเข้าเดินออกนี่คือน้องเขาโดนตลอดครับ
โดนตลอด
นี่ต้อง
มันเล่นแรงอะมันกัดมันแดะ
มีเสียงไหมแบบวิ่งแบบ
นี่
มี
โอ๊ย
ที่โดนขึ้นขาดึบๆอะก็จะสี่คนเนี่ยเราเนี่ยผู้หญิงอะผู้ชายมันไม่ค่อยโดน
พี่ก็โดนเหรอ
นะไม่ให้มันนะไอ้นั่นต่อนะมันก็ มุดเนี่ย
ว่าตอนที่เขาในกรงครับเวลาเราจะออกอ่ะเราปิดกรงใช่ไหมครับกลายเป็นว่าคุณพ่อครับสร้างจังหวะลาเต้ออก
ใช่ ต้องออกอืม
ที่บางทีมันเห่ามาเพราะว่าเวลามันยังไม่ได้หมายถึงว่าความเข้าใจของน้องหมามันยังไม่ชัดก็คืออย่างที่บอกครับผมเดินเข้ามาผมยังบอกว่าเอ้ยเห่าเห่าไม่ดังนะ
ตลอดเวลาทั้งวัน
อันนี้ไปไหนแล้วครับพี่อยู่ข้างใต้ หลับอยากได้ความเลียวว่าน้องหมาเป็นยังไงคราวนี้ถ้าสมมติว่าน้องหมาเริ่มไม่มั่นใจเพราะว่าผมกระแทกกรงครับแล้วเริ่มหนีอันนี้เป็นโอกาสดีที่พี่จะแสดงตัวขึ้นมาว่าพี่เจ๋งกว่า ต้องรีบชิงแล้วนะโอกาสมาแล้ว
อืม
เราจะดัดแปลงการอ้อนของเขาครับให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ สุนัขอะประจบและอ้อนนะแต่ตอนนี้เขาเข้าใจไปว่าการอ้อนของบ้านนี้คือวิ่งใส่เข้าขา
ลาเต้เก่งมาก
ถูกเนี่ยเขานอนเฉยๆเนี่ยอยู่ๆพี่จะชมก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ถ้าเราเดินลุกเดินนะมันก็ เต็มที่ของมัน
ลองไหมเล่นดนตรีเลย พี่ชม
ลาเต้เก่งมาก
ลาเต้เก่งมาก
เอาเลยพี่ ชม เรียกชื่อแล้วชม
ลาเต้เก่งมาก
ถูกครับลาเต้ มาเร็วเนี่ยจังหวะหนึ่งเหมือนของผมดมเก่งมาก นี่คือจังหวะหนึ่งนี่คือความชัดเจนพี่ และคราวนี้สิ่งที่ผมต้องการต่อมาคือความเคยชิน
อืม
อ๋อเฉย อ่าไปนอนกับเขาเฉย
เอาตัวเลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกเครียดที่ทางบวกถ้า
อืม
อืม
แล้วพี่ดูหาง
อืม
ไม่ฉุกหลัง เห็นไหมเลียเท้า เดี๋ยวจะรู้สึกว่าโหไม่ต้องนี้คุยกันทั้งวันเหรอแต่พี่คุยถูกจังหวะคุยทั้งวันยิ่งดี
อืม
อยู่แล้วเขานิ่งๆอย่างเงี้ยโอเค
อืมเอาเลยกู
วู้
ลาเต้เก่งมาก
ถูกต่อให้มาแต่ไม่มีอาการขู่เห่าคำรามบอกเขาว่าเขามาถูกทางเขาจะเพิกเฉยเขาจะเริ่มเรียนรู้อ๋อโวยวายมีเสียงโวยวายแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยทุกคน happy หรอได้หรอ
อีกสักทีไหม
เฮ้ย
ลาเต้เก่งมาก
นี่ไง
อืมไม่รู้หรอก
แต่ไม่วิ่งเข้ามาหาแต่ถ้าไม่เกี้ยไม่โวยวายแต่วิ่งเข้ามาหาแบบจู๊ดเป็นจรวดอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคแต่เวลาเข้ามาหาผมมาพี่จะเห็นว่ามันมีสติคือมันค่อยๆเดิน
อย่างนี้กรณีเขาฉี่แล้วฉี่เป็นที่อย่างเงี้ยเราชมเขาได้
ถ้าถูกต้องและถูกใจครับชมได้เลยนี่เราจะสอนเพิ่มอันนี้คือช่อง skill นะอันนี้เราจะสอน place เนี่ยพี่ทำช่อง skill ดีกว่า place เก่งมาก แต่เบาะเล็กไปนิดนึงนะ place เก่งมาก place เก่งมาก place เก่งมาก ใช้โยนก็ได้ครับ เก่งมากเนี่ยครับให้เขารู้สึกว่าติดเบาะ
อืม
เก่งมากให้เขารู้สึกว่าอ๋อถ้ามีเบาะลากไปตรงไหนเนี่ยไปนอนเบาะดีกว่าจะได้มีของกิน
อืม
เก่งมากแล้วคราวนี้เวลาเหมือนเขาให้เขามีหน้าที่เหมือนกันครับอยู่เบาะสิลูกเก่งมาก เก่งมากเทคนิคนะครับการให้มีสตินะพี่กำแล้วเวลากำพี่อย่าเอาชิ้นเดียว 2-3 ชิ้น ชมให้เรียบร้อยเก่งมากแล้วแบะ ก็ลองหงายมือเก่งมาก เก่งมากครับเทสเก่งมากลูก เนี่ย พี่ก็ลองดูก็ลองนั่งอย่างนี้ก็ได้ เพส เพสเก่งมากครับ เนี่ย เดี๋ยวพี่ค่อยๆลองเล่นดูครับพี่ลองเองเลย
เก่งมาก
ชม ไม่ได้
ไม่ได้
พ่อควบ
เร็วไปหน่อย
พ่อชมพร้อมให้
เพชร
ชม
เก่งมาก
ถูกแล้วค่อยแบครับพ่อใช่จังหวะ1 2 3ครับให้มีหน้าที่อย่างมีสติ จะได้ไม่ว้าวุ่น
อันนี้เหมือนเรียงลำดับเขาใช่ไหมครับคุณ
ใช่ ชม
เก่งมาก
ถูกนี่ไงต่อให้ไม่ได้เตรียมของไว้อะถ้าเขาเหยียบเพสชมเลยเก่งมากเขาจะได้รู้สึกว่าอยากอยู่เยอะๆ
เก่งมาก อืม
เนี่ยแล้วเครียดเห็นไหมเกาตัว
อืม
เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าที่ของฉันนี่คืออยู่อันนี้ป่าวะ
อืม
ชม
ลาเต้เก่งมาก
ถูกเนี่ยเขาดูเฮ้ยอย่างนี้ได้เหรออย่างนี้เหรอเนี่ยคือหน้าที่ครับ
ลาเต้มานี่อ้าว
แต่ ไม่ทัน
อืม
อันนี้น้องหมามาเองไงอ่ะคุณพ่ออันหนึ่งเรียกกลับไปกลับมา อ่ะเขาสนใจคนไหนน้อยคนนั้นเรียกชื่อลาเต้มานี่ก่อน
แล้ว
พอชมก่อน
เก่งมาก
นี่แล้ววันนี้เร็ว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 
ชมก่อนนะเก่งมาก
เก่งมาก
ถูก
อืม
ต่อให้ท่ามันเป็นการกระโดดอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าพี่ชนะเพราะจังหวะหนึ่งพี่เป็นคนสั่งเขามา
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าลาเต้เป็นหมาที่ฟูดได้ดีขนาดนี้ครับ
พูดได้ดี
ฟูดจริงๆฟูดได้ดีนะเพราะว่าเขาอะอยากได้จากผมแต่เขาไม่เห่าสั่งแล้ว
เออ
อืม
การประจบกับเจ้าเองอะมันคือนั่งมองหน้ามันเว้ย
อืม
ถ้าไปเห่ามันไปโดดใส่มันมันจะไม่สนใจฉัน
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณพ่อเรียกลาเต้มาเขาเดินมาแล้วเขาเลียอันนั้นคืออ้อน
อืม
อย่าไปสู้มันใช่
อืม
เขาก็จะหงุดหงิดเลยอย่างเงี้ย
งุนงิดก็ช่างเขาพี่ต้องทำให้เขารู้ว่าแบบนี้ไม่ได้ราคา
อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวพี่เก็บทุมงี้เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเพราะหางเขาคิดอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม
เออจริงเนี่ย 2 ชั่วโมงมาเนี้ย
อืม
คิดตลอดเวลา แต่ถ้ามุดถามผมอีกเหมือนกัน ว่าทำไมเขาคิดก็อาจจะเป็นว่าพี่รีบสอนกันเยอะแล้วพี่ก็ลองมาหลายวิธีเกินไป
อืม
ค่อย
จนลาเต้เนี่ยแทนที่จะเรียนรู้มีแต่การเฝ้าระวัง
แล้วหูเหรอ
ลาเต้ก็จะประจบเราเองว่าอ๋อแม่อยู่งี้ฉันจะนั่งอย่างนี้นะแม่ชมยาลาเต้มา เก่งครับ
อืม
ต้องใจเย็นๆกับเขาต้องเคลียร์จริงๆอ่ะเต้นั่งครับเก่งมากครับ ลาเต้หมอบได้ไหมหมอบเก่งมากเลยลูก นั่งหมอบ เก่งมากครับเนี่ยตาไม่โอเคละ
อืม
ตาอย่างเงี้ย สั่งเยอะไปนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวหมอบ 3-4 ที
อืมอะไรขึ้น
มันไม่ชินกับการโดนสั่งนาน
อืม
อะไรขึ้น
ๆเดินการบังคับนานๆ
อยากตอน
อืม
ใช้วิธีปกติน้องหมาจะได้ปรับตัวให้ไวครับต้องชิงจังหวะตอนมันเห่าไม่ใช่ว่าเห่าแล้วเงียบนะ
อ๋อ
ชิงจังหวะตอนที่ไม่เห่าเลยถ้าโอกาสมันมากขึ้นพี่สามารถชมเขาได้บ่อยขึ้นอยู่แล้ว สามารถระบุตัวตนของลาเต้ได้ว่าเหตุการณ์ไหนคนไหนชอบอะไรลาเต้ก็ต่างคนต่างชมไปเลยครับ ก็แบบนี้พ่อโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อแล้วพ่อก็ชมของพ่อไป
อืม
ส่วนน้องๆหลานๆเนี่ยชอบแบบไหนก็แล้วแต่คนเลยพีมอะเวลาเดินมาแล้วเขาไม่ยุ่งกับเราน้องพีมชมเก่งมาก
มาเป็นว่าต้องกรีดการ์ด
แล้วน้องเขาจะกรีดการ์ดก่อนครับคือน้องเขากลัวก่อนเหรอ
ไม่ได้
ต้องโดนก่อนถึงกรีดถูกไหมลูก
ต้องโดน
ก็คือพูดง่ายๆคือ เวลาน้องอะไรนะโอ้ยกระดาษก็จะกินแต่อย่างดีนะจ้องหน้าแล้วมันไม่เห่า
อืม
เพราะไปตอนแรกนี่ไม่รอด
ไม่รอ
ไม่รอด
อย่างเงี้ยครับ
เขาไปเห่าคนหน้าบ้านแล้วก็จับว่ามันทางนี้เลย
ใช่เรียกก็ได้ครับเรียกให้ distract เอาแต่ว่าต่อไอตัวแรกพ่อก็เป็นคนเลี้ยงอะครับอยู่พ่อก็มีน้องหมาอยู่เป็นเพื่อนเรื่อยๆแหละ
มันก็ อืม
ตั้งไหนตั้งไหนแล้ว
แล้วตัวแรกก็จะติดเรา
อยากให้เขาตามไปได้ชม
ก็เก่งมาก
เก่งมาก
นี่ไงผมยังไม่ทันกลับเลยลืมจังหวะกันแล้ว
ลืม
ถ้าวุฒเคยกดกินแล้วมีปัญหา อยู่ๆไม่เห่าให้รีบแทรกจังหวะครับเก่งมากนี่เขายังเห็นอยู่ไหม
เห็น
ชมต่อได้ครับอีกทีนึง
เห็น อาจจะเก่งมาก
ใช่ให้เขาเลือกเฮ้ยไม่เห่าว่าไม่เห่านี่ทุกคนรักนะอย่างเงี้ย
แต่วิ่งวิ่งอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่
ได้อยู่ครับเพราะว่าเขาไม่เห่าครับชม
เต้เก่งมาก
เนี่ยได้แต่เสียดาย ไปลองกดเขาแล้วอ่ะแล้วเขาชนะเขาก็เลยกัดเป็น
อาจจะเก่งมากเก่งมาก
ธรรมดาอย่างนี้เห่าไหมครับ
โอ้โหไม่เหลือ
ได้
ชมเรื่อยๆได้
ลาเต้เก่งมาก มันคืออะไรนะคะ
มันคือการบังคับครับเป็นรูปธรรม ของคอจังหวะ 1เดินกลับหลังจังหวะ2กลับมาที่เดิมจังหวะ3 รอน้องหมาตอบ4
อ๋อ อืม กัดเละเลย
มันกัด
ใช่อย่างน้อยเขาเบาลงหน่อยหมายถึงว่าให้เขามีสติกับเราหลายๆช่วงหลายๆตอน
เออหน้ามันกวนตีน
แบบนี้อะ
เหลี่ยมตลอด
เออ
เออมันมี
เออมันเหลี่ยม
เหลี่ยมครับ
เหลี่ยมตลอด
อ่า